มึงคือล่าสุดมีน้องมาขอหนึ่งหนึ่งโตโร่ซึ่งน้องเขาอ่ะก็ donate แล้วแหละ แต่ว่าฉันก็รับ donate มาแล้วว่าฉันก็ต้องจัดไปป้า งานไปลุยกันเลยค่ะหนึ่งหนึ่งโตโร่หญิงโสดจะเป็นยังไงไปดูกัน ซึ่งเราไม่รู้หรอกนะว่ามันจะกี่นาที ซึ่งก็อัดแล้วล่ะประมาณเอ่อยี่สิบนาทีนะ กว่าจะฆ่ากันได้แต่ละตัวแม่ดูสิตุมตวมเตรียมเตรียมกันโอ้โห จะบ้าตายแม่เอามาดิแน่จริงก็เข้ามาจากอืมอืมนึกว่าอารัมจ้ายิ่งไปกว่าอารัมป้อมก็ไม่กลัวนะจังหวัดนี้ยิงโสถึงจะเสียเปรียบก็แล้วยังไงล่ะก็เข้ามาดิเออเออ พี่รู้ว่าทุกคนคงจะไม่อยากดูแบบเขาเรียกอะไรยาวๆหรอกมา จะตัดให้ดูคิวแรกอ่ะสังเกตได้เลยนะ โตโร่มา regenerate เลือดได้เยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่วิ่งจะออกนั้นก็คือตัดเลือดนั่นเองจ้าทุกคนก็มาดิเห็นปะเห็นปะทุกคนเมื่อเราจะออกเวทนะเมื่อเอาออกออกเวทล้วนอ่ะ อีกฝั่งมันก็จะแบบอืมรู้สึกว่ามันจะตัดเลือดได้น้อยขึ้นนะจ๊ะดูดิทุกคนดูดิดูดิดูดิแน่ๆเห็นปะมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเห็นปะเรามีทั้ง execute ทั้งแบบยิงทะลุนะดูดิยังไงมันก็ตุยอะจังหวะนี้จะหนีไปไหนจ๊ะจะหนีไปไหนเอ้ยจะหนีไปไหนเรียบร้อยจ้ะคาบอบไปเรียบร้อยจ้าคิวแรกมาแล้วอ่ามาถึงคิวที่สองน้องมันไม่เข็ดน้องมันอยากลองของก็มาดินี่ทำไมล่ะเราออกเวทล้วนนะทางนี้บอกไว้ก่อนว่าคือของที่เราออกมาน่ะ มันจะไม่แบบ เอ่อตาม set item นะเขาเรียกว่ามันจะตามสถานการณ์ซึ่งสถานการณ์นี้อ่ะทีแรกพี่หญิงจะออกเป็นเวท เพราะว่าอีกฝั่งนะเอ้ยมันจะได้แรงๆ แล้วก็อีกฝั่งมันจะได้แบบ regenerate regenerate เลือดไม่ทัน หรือว่าฟื้นฟื้นฟูเลือดไม่ทันประมาณนี้ เนี่ยเห็นปะจะเห็นได้เลยว่าพี่หญิงครึ่งหลอดแต่ว่าไม่กลับบ้านนะดูดิทุกคน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามี regenerate อุ้ยไม่ใช่ regenerate เลือดสิเรามีตัดเลือดของอีกฝั่งยังไงเลือดมันก็ไม่ขึ้นเยอะกว่าเราดูดิเนี่ยเนี่ยเรามีเกาะด้วยมาดิเรามีรถเกาะด้วยนะรถเกาะเวทมาดิก็มาดิทุกคน ใครจะเป็นคิวสองคิวสองจะจบที่ใคร ก็มาดิก็มาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าเราจะเป็นวะหรือว่าเราจะเป็นคนตุยอ้าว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 เสร็จอย่างนี้ก็มาดิก็มา ก็เอามาดิใช้ skill สองเอาเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยนี่เรียบร้อยชิงระเบิดก่อนไปเลยจ้าเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าพี่หญิงจะออกตัดเลือดแล้วก็Soaring Aura นะคะ ทุกคนเอามาลดเกราะเวทไง โหดปะล่ะ ซึ่งของที่พี่หญิงออกบอกเลยว่าพี่หญิงเน้นไปที่พลังเวทดูดิทุกคนพี่หญิงจะออกสมุดเวทมาอีกนะชิ้นหนึ่งขอแบบให้มันแรงๆไปเลยหรือไม่ก็จะออกแบบ Staff of Moon เอามาเจาะแทงมันเลยนะกลัวเหรอมาดิก็มาดิดูนะทุกคนดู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 ใครจะเป็นคิวที่สามนะดู ตอนนี้เลือดพี่หญิงเหมือนเสียเปรียบนะ แต่ว่าไม่เสียเปรียบนะเพราะอะไร เพราะว่าพี่หญิงน่ะไม่ออกของแทงนะพี่หญิงจะออกเป็นเจาะเวทไปเลยจะมาดิก็มาดิก็มาดินี่ ได้เกาะเยอะแถมอันนี้ด้วยนะ แถมแรงด้วย ก็มาดิโอ้โหเว้ยพี่หญิงเป็นไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะ เฮ้ยอีกฝั่งมันออกเป็นกึ่งเวทว่ะกึ่งเวทกึ่งแทงกึ่งเวทกึ่งแทงอะไรก่อนงง จะมาสู้เวทล้วนมาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิทุกคนดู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 สังเกตนะสังเกตนะเวลเท่ากันนะตังก็เท่ากันนี่แหละเอาดิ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 ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไปเฮ้ยมันกด เอ็กซ์ คิว มันกด เอ็กซ์ คิว อ้าวยังไงยังไงเหลือนิดเดียวจังหวะนี้ใครจะอยู่ใครจะไปเอ้ยเอ้ยเหลือนิดเดียวเรียบร้อยเจอซอลิงออร่ากับเกาะไฟเผาไปดี อ้าวสวัสดียังไงพี่อิงออกเวทล้วนแล้วมาบวกกันเลยเอ้ยโอ้ยเจ็บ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 อุ้ยมันทุบมันทุบมันทุบพี่อิงก็ทุบคืนเอาดีเอาดีเอาดีเลือดน้อยเลือดน้อยแล้วทำไมล่ะเลือดน้อยก็สู้นะมาดิมาดิกลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนเอาทุบกันคนละหมัดคนละหมัดสองหมัดพี่หญิงคิดว่านะคือคือตอนนี้นะพี่หญิงคิดว่าพี่หญิงนะเริ่มไม่สู้น้องมันเพราะว่าอะไรเวทบวกเวท หรือว่ายังไงก็ไม่รู้อ่ะดูนะทุกคนดูไปเรื่อยๆนะเหมือนพี่จะชนะแต่ว่าพี่หญิงก็เหมือนจะแพ้เอ๊ะหรือว่ายังไงเอาดีเอาดีเฮ้ยเราหลบเราหลบทุบมันก่อนเราหลบทุบมันก่อนแล้วก็นี่ ulti ที่สองใส่มัน skill สองใส่เอาก็มาดิก็มาดิก็ต่อยต่อยกดอันนี้ไปก่อนกดอันนี้ไปก่อน นี่กดทะลุไปก่อนเอาดิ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 ใครจะอยู่ใครจะไปเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วน้องเขาขอประมาณกี่ตัวจบปะพี่หญิงก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวถามน้องมาในแชทนี่นี่ execute execute อุ้ยไม่โดนอีกแล้ว มัน regenerate เลือดขึ้นมาโอ้โหจะไปไหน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  จะไปไหนจะไปไหนโอ้โหเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเฮ้ยมันเหลือนิดเดียวมันเหลือนิดเดียวมันเหลือนิดนิดเดียวโอ้โหเอาสิเราชนะแล้วสี่ศูนย์ คือจังหวะนี้นะพี่หญิงก็โดนน้องมันสวนมาคืนสองตัวแก ซึ่งเราออกของเวทมันไม่โอเคละเราคิดว่าเราจะต้องออก ของกายภาพด้วยเพื่อเอามาตีธรรมดาดูนะทุกคนพี่หญิงจะต้องแบบแก้เกมไปเรื่อยๆเราต้องแบบจำลองเป็นเหมือน pro player ปะเออที่เราแบบ มันต้องแบบออกของสถานการณ์ตามที่เราเจอเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่หญิงจะออกนั่นก็คือทารอนเอามาต่อยเอามาต่อยเอามาต่อยรัวๆแล้วก็หมัด ซึ่งน้องเขาก็บอกนะว่าห้าตัวจบมาเลย item เซตนี้ล่ะกึ่งเวทกึ่งแท้งกึ่งโจมตีมาดิเนี่ยเห็นปะเรา skill สองเข้าแล้วก็ skill สามแล้วเราก็ต่อยเป็นปกตินะเห็นปะทุกคนดูดูดูนะพี่หญิงจะต่อยไปด้วยนะจะต่อยปกติไปด้วยนะเห็นปะมันก็จะเข้านิดนึงนะดูดิดูดิมันจะเจ็บกว่าพี่เห็นปะเนี่ยพี่หญิงก็จะต่อยไปธรรมดาด้วยนะเนี่ยเนี่ยเห็นปะนี่นี่แล้วก็ต่อยไปด้วยแล้วก็ต่อยไปด้วยนะ พออันนี้หมดแล้วก็กดแล้วก็กดออกนะอันนี้แล้วก็ขายนี่แล้วก็ปื๊บอย่างนี้แล้วก็ต่อยต่อยต่อยเรื่อยๆนะพี่หญิงก็จะออกอ่าเขาเรียกอะไรวะ Spear of Longinus มาด้วยอ่ะได้เลือดกับไอ้นี่ต่อยรถเกาะมาด้วยเห็นปะเห็นปะทุกคนดูดิดูดิดูดิเหมือนเราจะชนะเลยจังหวะนี้ยังไงเอาดิต่อยต่อยเห็นปะพี่จะชาร์จแล้วก็ต่อยต่อยเฮ้ยมันเหลือนิดเดียวมันเหลือนิดเดียวต่อยชาร์จต่อยนี่ต่อยต่อยต่อย <laughs> เอาล่ะยังไงพี่หญิงก็ชนะอยู่แล้วจ้าตอนนี้ห้าต่อก็ขอบคุณน้องนะคะที่ donate แล้วก็มาหนึ่งหนึ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่หญิงก็กราบขอบพระคุณจริงๆค่ะแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่หญิงด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้าบ๊ายบาย